ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้อง ผู้ที่อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย จงยำเกรง ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย คุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ถูกระบุในอัลกุรอาน ในหลายๆอายะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะ ของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺ พร้อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวถึงสิ่งที่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรง บรรดาผู้ที่มีคุณลักษณะต่างๆแห่งผู้ที่มีความยำเกรงนั้นได้รับทางโลกดุนยานี้ และในโลกอาคิเราะห์ คุตบะห์ในวันนี้จะนำเสนอซึ่ง อายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะฮ อาลิอิมรอน อายะห์ที่133ถึงอายะห์ที่136ซึ่งเป็นบรรดาอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลา หน้าที่ของเราผู้ศรัทธา เมื่อเราได้ยินได้ฟัง อายะห์อัลกุรอาน ซึ่งเป็นคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง เป็นคุณลักษณะของบรรดาชาวสวรรค์ หน้าที่ของเราคือจะต้อง น้อมรับจะต้องสดับฟัง จะต้อง อัตตะฟักกุรจะต้องไตร่ตรองอัตตะดับบุรจะต้องใคร่ครวญ ถึงบรรดาอายะห์ต่างๆเหล่านั้น และเพียรพยายาม เสมือนกับที่ท่าน อิหม่ามอิบนุลกอยยิมอัลญาวซียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าเพียรพยายามในการที่จะนำตัวของเราไปมีส่วนรวม ในอายะห์ที่เราอ่านในอายะห์ที่เราได้ยินได้ฟัง จะเกิดประโยชน์ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่133วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมวะญันนะติลอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะซาริอู เป็นกริยาคำสั่ง พวกเจ้าทั้งหลายจง รีบเร่ง คำว่าวะซาริอูพวกเจ้าทั้งหลายจงรีบเร่ง อิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมไปสู่การ ขออภัยโทษจากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะกอวีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา นะตัฟซีรมะอาลิมอัตตันซีล ท่านได้อธิบายว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุม ได้อ้างอิงคำพูดของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา นั่นก็คือการรีบเร่งไปสู่อิลันอิสลาม ไปสู่อิสลาม หมายถึงไปสู่คำสั่งคำสอน ไปสู่บทบัญญัติคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอันอิสลาม และด้วยการน้อมรับ ในอิสลามทั้งหมด ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุดะคุลูฟิสซิลมิกาฟะห์ โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงเข้าสู่อันอิสลาม ทั้งหมด และจะต้องน้อมรับ อันอิสลามทั้งหมด และในตัฟซีรอัลบาวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลายังได้อ้างอิงคำพูดที่มีรายงานถึงท่านอิบนุอับบาสเช่นเดียวกัน วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมคืออิลาเตาบะห์ ไปสู่การเตาบะห์ไปสู่การสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺตะอาลา และยังมีรายงานถึงท่านอาลีอิบนุอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้อธิบายอายะนี้ว่าอิลาอาดาอินฟารออิด ไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฟัรดู อิลาอาดาอินฟารออิด ไปสู่การปฏิบัติในสิ่งที่เป็นฟัรดู ในสิ่งที่เป็นวาญิบาตต่างๆในตัฟซีรอัลบาวีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ได้ มีรายงานจากท่านมุกาตินอิบนุลฮัยยาน รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านมุกาตินได้กล่าวว่าอิลา อัลอามาลิศศอลิฮะ วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมคือการไปสู่นารีเปร่งไปสู่อิลัลอามาลิศศอลิฮะไปสู่การงานที่ดี ไปสู่การทำความดี และในตัฟซีรดังกล่าวได้อ้างอิงคำพูดสุดท้ายของท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นั่นก็คืออันนะฮาอัตตักบีเราะตุลอูลา การตักบีรแรกพร้อมกับอิหม่าม ท่านอานัสอิบนุมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้อธิบายว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุม ก็คืออันนะฮาอัตตักบีเราะตุลอูลาการทันตักบีรแรกของอิหม่าม หมายถึงอิหม่ามเริ่มตักบีร ในฐานะ เราเป็นมะมุม คือได้ปฏิบัติตามทันทีทันใด นี่คือวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุม ก็เพราะว่ายังมีรายงานจากท่านอานัสอิบนุมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซี เชคอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าศอฮะฮะฮูอัลอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮ์เชคอัลบานีได้กล่าวเป็นหะดีษซอฮีฮุน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมันศ็อลละลิลลาฮิ ใครก็ตามที่ละหมาดลิลลาฮิเพื่ออัลลอฮ์ ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์อัรบะอีนะเยามัน40วันญะมาอะห์ฟีญะมาอะติน ในรูปแบบของญะมาอะห์ วะยุตริกุตตักบีเราะตันอูลา โดยที่เขานั้น นะโดยที่เขานั้นทันตักบีรแรกของอิหมัม ทุกเวลาใน40วันนี้ อัรบะอีนะเยามันฟีญะมาอะตินยุตริกุตตักบีเราะตุนอูลา กุติบัตละฮูบะรออะตัน ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบันทึกให้แก่เขาสิ่งสองประการที่เขานั้นจะรอดปลอดภัย ประการที่หนึ่งบารออะตุนมินันนารปลอดภัยจากนรก วะบารออะตุนมินัลนิฟากีประการที่สองปลอดภัยจากการกลับกรอก ปลอดภัยจากนรกและปลอดภัยจากการนิฟากกลับกรอก ดังนั้นการที่เราได้รีบเร่งไปสู่การทำความดีในทุกๆมิติในทุกๆการงาน ถือเป็นคุณลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธาที่แท้จริง ถือเป็นคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริง พอในอายะอาลิมในซูเราะห์อาลิอิมรอนอายะที่133นั้นอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวต่อไป อัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวต่อไปว่าสวรรค์นั้นอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรดุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน สวรรค์สิ่งความกว้างของมันนั้นคือชั้นฟ้าและแผ่นดิน อุอิดดัตลิลมุตตะกีนอัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง แสดงว่าบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงคือบรรดาผู้ที่รีบเร่งไปสู่การงานที่ดี ดังหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดวะฮัสซะนะฮูอัลอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเชคอัลบานีได้กล่าวเป็นหะดีษฮัสซัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอัตตุอะดะ ฟีกุลลิชัยอิลลาฟีอามัลิลอาคิเราะห์อัตตุอะดะ ในลุกะตุลอาระบียะห์บิมะนะอัตตะอันนี อัตตุอะดะความหมายของมันคืออัตตะอันนีอะดะมุลอาญะละตัรกุลอาญะละ คือการไม่พีพรามการไม่รีบเร่ง การทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยไม่รีบเร่งอัตตะอันนี มีความปราณีต มีความละเอียดละออ ในการที่จะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ดังนั้นความหมายของหะดีษ อัตตุอะดะฟีกุลลิชัย การที่จะไม่พีพราม จะต้องอยู่ในทุกสิ่ง คือการงานทั้งหลายนั้นจะต้องมีความละเอียดละออจะต้องปราณีต อิลลาฟีอามัลิลอาคิเราะห์เว้นแต่การงานในเรื่องอาคิเราะห์ที่จะต้องรีบเร่ง เว้นแต่ในเรื่องของการงานไปสู่ การทำคุณงามความดี นักหะดีษได้อธิบายว่า ทุกการงานที่เกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์มินอัมรินเอานะฮิน ไม่ว่าจะเป็นการ ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้าม นี่คืออัตตุอะดะ นี่คือคุณลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธา และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวต่อไปอีกคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงในซูเราะฮ อาลิอิมรอนอายะห์ที่134อัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดฎรรออิวัลกาซิมีนัลฆอยซะวัลอาฟีนะอานินนาสวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าบรรดาผู้ที่พวกเขาบริจาค ฟิสซัรรออิวัดฎรรอ ยามสุขและยามทุกข์ ยามสุขในตัฟซีรอธิบายว่าก็คือในขณะที่เขามั่งมี ในขณะที่เขาร่ำรวย ในขณะที่เขาร่ำรวยเขามั่งมี และในยามทุกข์คือในขณะที่เขาขัดสน ดังนั้นเมื่อไปดูหะดีษ ที่จะอธิบายความอายะห์อัลกุรอานดังกล่าว ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอิหม่ามบุคอรี ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอะซอมุ ที่ประเสริฐที่สุดที่ได้รับผลบุญมากที่สุดในการบริจาค คือการบริจาคในขณะที่พวกท่านทั้งหลายนั้น รู้สึกตระหนี่ และในขณะที่พวกท่านทั้งหลายนั้นซอฮีฮุนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และชะฮีฮุนรู้สึกตระหนี่ตะมุลุลกีนาหวังว่าจะรวย และกลัวความยากจน ในสภาพเช่นนี้และใครก็ตามที่ได้บริจาค ได้ซอดาเกาะห์ได้เสียสละ จากทรัพย์สินของเขาเพื่อหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนเหลือเกิน ถือเป็นอะซอมุอัจรันได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่ที่มหาศาล ดังนั้นกลับไปอายะห์ดังกล่าวอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดฎรรอ ลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงจะต้องบริจาค ทั้งยามทุกข์และยามสุขสบาย เมื่อเราไปดูนะครับชีวประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ เราจะเห็นได้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขานั้นเป็นนักบริจาค ไม่ว่าพวกเขานั้น จะอยู่ในสภาพที่มั่งมีหรือขัดสนก็ตาม เพราะซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ละคนจะทำความดีสุดความสามารถ จะปฏิบัติคุณงามความดีอย่างสุดความสามารถ ในทุกๆเรื่อง เช่นเรื่อง ในเรื่องของการปฏิบัติตามความรู้ บรรดาซอฮาบะห์ที่มีความรู้มากพวกเขาก็ปฏิบัติตามความรู้ที่มีมาก บรรดาซอฮาบะห์ที่มีความรู้น้อย ก็ปฏิบัติตามที่พวกเขามีความรู้น้อย ดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์จึงได้สถานะอาดาละตุสซอฮาบะห์เป็นอิจมาอ์มติเอกฉันท์ของประชาชาติอิสลาม อาดาละตุสซอฮาบะห์บรรดาซอฮาบะห์มีความประเสริฐ มีความเที่ยงธรรม ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวต่อไปวัลกาซิมีนัลฆอยฎอผู้ที่ระงับอารมณ์โกรธ ผู้ที่ระงับบรรดาผู้ที่ระงับอารมณ์โกรธของตัวเอง ระงับไว้ได้ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความโกรธ ในหลักการของศาสนานั้นมีสองประเภท มีมัซมุมและมะห์มูด มัซมุมคือถูกตำหนิจากหลักการศาสนา มะห์มูดคือสรรเสริญน่าสรรเสริญ ดังนั้นในอายะนี้หมายถึง อารมณ์ที่โกรธที่ถูกศาสนาตำหนิ ไม่ใช่โกรธเพื่ออัลลอฮ์ในอีกวาระหนึ่งที่ถูกชมเชยจากหลักการศาสนา ดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบันทึกของอบูดาวูด มันอะฮับบะลิลลาฮ์วะอับกอฎลิลลาห์ วะอาตอลิลลาห์วะมะนะลิลลาห์ฟะกอดิสตักบะลัลอีมานใครรักกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ให้กันเพื่ออัลลอฮ์ไม่ให้กันก็เพื่ออัลลอฮ์เขามีอีมานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นในอายะนี้วัลคาซิมีนัลฆอยฎอระงับอารมณ์โกรธที่ศาสนาตำหนิ อารมณ์โกรธที่จะนำพาไปสู่การทำบาปอารมณ์โกรธที่นำพาไปสู่การทะเลาะ อารมณ์โกรธที่นำไปสู่การเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ใครก็ตามที่ได้ระงับอารมณ์โกรธนี้ได้นั่นคือลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง วัลอาฟีนะอานินนาส และบรรดาผู้ที่ให้อภัยกับมนุษย์ บรรดาผู้ที่ชอบให้อภัยกับมนุษย์ เราไปดูตัวอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทหนึ่งนะครับซอฮีฮุนญามิอะท่านอุกบะอิบนุอามิรได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนั้นจะอภัยให้ กับผู้ที่อาธรรมกับท่าน ใครที่อาธรรมกับนบีนบีก็จะอภัยให้ ใครที่ไม่ให้กับนบีนบีก็จะให้กับเขา นี่คือลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพียรพยายามในการปฏิบัติตามสุนนะห์แบบฉบับที่สวยงามของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุลฮัสนะ วะอินนะกะละอะลาคุลุกิลอาซีมมากมายในอัลกุรอาน ที่บ่งบอกถึงมารยาทที่สวยงามของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่กระทำความดีทั้งหลาย ดังนั้นเพียงพอแล้ว กับการที่เราจะมีความสุข กับการที่เรานั้น จะรู้สึกยินดี กับการที่เราจะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ในฐานะเราเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในฐานะที่เราปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลาย ดังนั้นพยายามเอาตัวของเราไปมีส่วนร่วมในอายะห์ดังกล่าว พยายามณวันนี้เราเป็นผู้ที่รีบเร่งในการปฏิบัติคุณงามความดีมากน้อยแค่ไหน ลองเปรียบเทียบสิ ในเรื่องดุนยา ในเรื่องดุนยาบางครั้งเรารีบเร่ง บางครั้งเรารีบเร่งแต่พอเรื่องอาคิเราะห์เรากลับเฉยเมยเรากลับลาชาเรากลับละเลยไม่เอาใจใส่ ทางที่คำสอนของศาสนาที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงชมเชย วะซาริอูอิลามักฟิเราะติมมิรร็อบบิกุมไปสู่การอภัยโทษไปสู่การทำคุณงามความดี ไปสู่การตักบีรท่านอิหม่ามก็คือตักบีรแรกของอิหม่าม นี่คือหน้าที่ของผู้ศรัทธากับพี่น้อง และนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตัวของเราเพื่อให้เรานั้นได้เป็นผู้ศรัทธาที่มีลักษณะของผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาดังนั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปลี่ยนแปลงนะครับพวกเราในหลักความเชื่อให้เป็นหลักความเชื่อที่ถูกต้องตลอดจนการปฏิบัติให้เป็นการปฏิบัติที่มีความสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆอฟารา الحمد لله رب العالمين واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد คุตบะห์ที่สองนะครับพี่น้อง อายะห์ในซูเราะห์อัลอิมรอน ในอายะห์ที่135และอายะห์ที่136อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าววัลลซีนะฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซะละมูอันฟุซะฮุม ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم لا يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในอายะห์ที่134ว่า วัลลซีนะฟะอะลูฟาฮิชะตัน และส่วนบรรดาผู้ที่กระทำความชั่วใดๆเอาวะละมูอันฟุซะฮุมและพวกเขานั้นได้อาธรรมต่อตัวของพวกเขาเอง หลังจากนั้นวะซักรุลลอฮ์เขารำลึกถึงอัลลอฮ์วะซักฟะรูลิซุนูบิฮิมและเขาได้อภัยโทษ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ในความผิดของพวกเขา เขาขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ในความผิดของพวกเขา วะลายักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์ไม่มีใครที่จะให้อภัยโทษแก่เขาได้ ไม่มีใครที่จะให้อภัยโทษแก่ความผิดของเขาได้นอกจากอัลลอฮ์ วะลัมยุซิรรูอะลามาฟะอะลูวะฮุมยะอะละมูน อายะนี้สำคัญมากและเขานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ดื้อดึงในการทำความผิด อันอิสรอรนะเป็นคุณลักษณะของอิบลิส อันอิสรอรการดื้อดึงทั้งที่รู้ว่านี่คือความผิดแต่ยังดื้อ ด้วยการอะไรด้วยการอิสติกบาร์นะด้วยความหยิ่งยโสด้วยความดื้อดึงก็เลยยังคงอยู่ในการทำความชั่วต่ออัลลอฮ์ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้กล่าวคุณลักษณะของผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้อภัยโทษนั้นฟะลัมวะลัมยุซิรรูอะลามาฟะลูพวกเขาจะต้องไม่ดื้อดึง ในสิ่งที่พวกเขาปฏิบัติวะฮุมยะละมูนและในสิ่งที่พวกเขานั้นรู้ และอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึงผลตอบแทนอย่างใหญ่หลวงอูลาอิกะยะซาอุฮุมมักฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิม นะชนแล้วนี่ ผลตอบแทนของพวกเขาคือมักฟิเราะห์การอภัยได้รับอภัยโทษจากอัลลอฮ์ตะอาลา มักฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิมวะญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาและพวกเขาจะอยู่ในสวรรค์ซึ่งเบื้องหลังของมันนะครับมีแม่น้ำหลายสายที่ไหลผ่านอยู่เบื้องหลังของสวรรค์ที่พวกเขาได้พำนักอยู่ วันนี้มาจรุลอามิลีนและเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุด สำหรับบรรดาผู้ที่กระทำความดี ดังนั้นในอายะที่133ถึงอายะที่136หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องที่ได้มารวมรับฟังคุตบะห์ในวันนี้จะได้รับประโยชน์และนำไปเปลี่ยนแปลงตัวเองนำไปสู่การปฏิบัติ وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.